เฮ้ย ทุกคน ผมเจอเหมือนเป็น วู้ มาจากไหนครับเนี่ย เหมือนแบบ
หาของป่า
เฮ้ย ใส่ชุดลูกเสือพี่พี่ซี น้องคนนั้นใส่ชุดลูกเสือแล้วก็มี
เอ็งเป็นใครล่ะ
พ่อนำหน้ามาหรือเปล่า
เออ
แล้วลุงมาจากไหนครับเนี่ย เอาลูกมาด้วยเหรอ
ลูกข้าเอง
ลุงมาจากไหนหมู่บ้านไหนอะ
มาจากในป่านี่แหละ เหรอหนุ่ม ช่วยหน่อยได้ไหมล่ะ ให้ลูกข้าขึ้นไปคนเดียวก็ได้
ไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่ได้ครับลุงไม่ได้
ลูกข้าป่วยอยู่
ลุงลุงลุงป่วยลุงพามาในป่ามันใช่เหรอครับลุง สวัสดีครับผมกราบสวัสดีนะพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยผมแฝดเล็ก วันนี้พี่ๆครับ ผมจะพาทุกคนเข้ามาในป่าที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเนื่องจากว่า ผม อยากจะเข้าไปนั่งพักนอนพักที่ห้างสองชั้นและจะถ่ายพี่พี่ เอฟ ซี ได้เห็นได้ดูกันด้วยนะครับซึ่งป่าแห่งนี้จะเป็นป่าที่ดิบชื้นแล้วก็อุดมสมบูรณ์มากไกลพอสมควรนะครับผมนะไกลมากก็ ต้องบอกว่าอยู่ เขตอ่าชายแดนไทยพม่าเลยก็ว่าได้ทุกคน ดูรอบๆผมตอนนี้ <coughs> บรรยากาศค่อนข้างจะ เย็นสบาย มากๆเนื่องจากว่าที่นี่มีสายน้ำที่หล่อเลี้ยงต้นไม้ลำธารนะครับ ต่างๆเนี่ยมันทำให้ ไม่ทำแบบไม่ทำให้เกิดความร้อนนะทุกคนครับด้านหน้าผมจะเป็นหน้าผาที่สูงมากๆนะครับผมนะครับ ผมไม่รู้ว่าใคร มาฟันต้นไม้ต้นนี้จนเป็นแบบนี้พี่ๆนะ คนเดินป่าหรือเปล่าหรือว่าพวกนายพรานนะครับผม โอเคทุกคนตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปที่ห้างสองชั้นละระหว่างทางเนี่ย ได้ เจออะไรแปลกๆมากมายนะต้นไม้ดอกไม้ต่างๆนะรวมถึง เสียงปริศนาที่ดังเข้ามาในกล้องผมซึ่งผมหาไม่เจอว่ามันคืออะไรนะ อาจจะหูฝาดก็ได้นะครับทุกคน นะตรงนี้จะเป็น อ่าเขาเรียกว่าบนบนเนินบนเนินเขาสูงเลยนะครับถ้าเดินขึ้นไปเนี่ยจะเห็นวิวด้านล่างที่สวยมากๆแต่ผมไม่อาจเดินได้มันสูงมากๆทุกคน นะเป้าหมายของผมวันนี้คือไปที่ห้างสองชั้นเพื่อจะไปพักผ่อน ครั้งที่แล้วผมไปกับน้องอ๋อมนะแล้วผมรู้สึกมีอาการแปลกๆที่ผมไม่รู้ตัว ผมไม่รู้ว่าเกิดกับผมได้ยังไงนะวันนี้ผมเข้ามาคนเดียวจะมาพิสูจน์ให้ดูอีกครั้งว่าเกิดอะไรขึ้นกับผมกันแน่นะ ผีสางนางไม้ที่ไหน สิงร่างผมพี่ๆนะครับ โอเคทุกคน พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วย support เราโดยการไม่กดข้ามโฆษณานะพี่ๆนะเดี๋ยวผมจะเดินทางไปห้างสองชั้น แล้วก็จะ พักผ่อนที่นั่นหนึ่งวัน นะครับอาจจะกลับก็เย็นเลยไม่รู้ว่าจะมีน้องๆหรือพี่ๆคนไหนตามมาหรือเปล่าที่ทำคลิปเหมือนกันนะทุกคนนะไปทุกคนเดินทางกัน let's go นี่ทุกคนผมเดินมาเจอกับ ช่องหินช่องหนึ่งนะซึ่งถ้าผม มองอีกแบบคือสามารถเข้าไปหลบฝน หลบแดดได้นะพี่นะแต่ว่าทำที่นั่งให้ดีนะทำเป็นแค่ไม้ก็ได้นะตีฝ้าวางไม้ตีโครงไม้ให้เรียบร้อยวางฝ้าลงไป สามารถนอนพักได้สบายๆทำให้สะอาดเรียบร้อยพี่มุงหลังคาก็ได้ตรงนี้บอกเลยว่า ทำแล้วพักได้แน่นอนพี่ๆนะ นี่ โอเคไป เราเดินทางกันต่อดีกว่า <coughs> โอ้ ทุกคน ทุกคนเห็นบนนั้นไหม คือมันค่อนข้างจะแห้งแล้งมากๆแล้วตอนนี้ดูดิ แห้งแล้งแบบว่า คือไฟไหม้ได้ง่ายๆทุกคนนะแต่ต่างจากด้านล่าง ด้านล่างนี้คือเขียวชอุ่ม นะเขียวอยู่แล้วก็ ยังมีน้ำหล่อเลี้ยงนะพี่นะนี่ มีความเขียวอยู่ทุกคนนะด้านบนคือแห้งหมดแล้วนะครับ ไป ตอนนี้ผมเดินทางมา ระยะถึงละ อีกไม่นานก็ถึงเป้าหมายจุดที่ผมจะไปแล้วนะพี่พี เอฟ ซี นะครับแต่ขอพักก่อน เมื่อยขามากๆเลยนะครับตอนนี้ขอพักผ่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็เดินทางกันต่อนะครับผม โอเคทุกคน ตอนนี้ผมเดินขึ้นเขาแล้ว โหเหนื่อยมากกว่าถึงที่พักเรา นะบางคลิปที่เราถ่ายให้ดูเนี่ยเราตัดไปเยอะนะช่วงที่เดินอะ ให้เจอตอนใกล้ถึงเลยก็ว่าได้นะคลิปนี้ก็ ให้คนได้เห็นว่าเดินทาง เดินขึ้นเดินลงตาม เลาะตามภูเขาเนี่ยมันเหนื่อยนะแล้วก็ ด้านล่างก็เป็นน้ำนะไม่สามารถเดินได้ นะเดินก็ได้ก็เปียกนะพี่นะ เปียกอยู่ดีมีต้นมุงต้นไม้ล้มขวางทางน้ำด้วยมันก็ไม่สามารถข้ามได้ทุกคน โอ้ ไผ่ที่นี่สวยมากทุกคนน่าทำห้างมากเลยดูดิ โหพี่พี่ เอฟ ซี ครับเจอดอกไม้ในป่าคือแบบสวยมากนะทุกคน นะ ดูดิ สวยมากทุกคนดูดิ อยู่ติดกับน้ำมันดูดิโหดูพวงมันเบลเลอร์เลย อืม เยอะมากเลยนะครับผมดอกไม้ช่วงนี้กำลังออกดอกกันเลยนะครับผมพี่ เอฟ ซี โอเค ผมมองไปทางนู้นเหมือนจะเป็นช่องอะไรบางอย่างนะ ถ้ำหรือเปล่านะพี่พี่ เอฟ ซี แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่ถ้ำไหม แต่มันดูเหมือนเข้าไป เข้าไปได้นะ <coughs> มุดเข้าไปหลบ หลบฝนหลบแดดได้นะพี่ เอฟ ซี นะครับ โอเค เดี๋ยวเดินทางไปห้างสองชั้นกันแล้ว ผมเดินไปโม้ไปเนี่ยไม่ถึงแล้วพี่นะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นธรรมชาติในป่า ว่ามันสวยงามแค่ไหนนะ ธรรมชาติที่นี่มันสวยจริงๆพี่ แล้วก็อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับผม นะ จ้าจ้าบอกเลยว่าถึงจะอบอ้าวแค่ไหนนะ ในป่านี้เย็นไวมากๆเลยนะ ตอนเราเดินแบบร้อนๆอยู่อะนะแป๊บเดียวคือเย็นเลยทุกคน เย็นไวมากพี่ๆไปเดี๋ยวจะถ่ายดูอีกทีตอนใกล้ถึงนะพี่พี่ เอฟ ซี เพราะว่าเดินอีกประมาณโลกว่าๆก็ถึงแล้ว ถึงห้างสองชั้นของเราแล้วพี่พี่ เอฟ ซี ไปเดินทางกันครับผม ทุกคนครับ ระหว่างที่ผมกำลังจะถึงที่พักผมแล้วนะ ผมได้กลิ่นเหมือนกลิ่นสัตว์นะพี่ๆ เป็นกลิ่นคล้ายๆหมีหรือเปล่า หรืออะไรเก้งกวางหรือเปล่า แต่กลิ่นมันตีจมูกผมมา ผมพยายามจะหามองว่ามันมีที่อยู่ที่ซุกตรงไหนหรือเปล่านะครับพี่ๆ ซึ่งตอนนี้ผมต้องพกอาวุธติดตัวไว้ตลอดเวลา เนื่องจากว่าพวกเขาอาจจะแอบหรือกลัวเราอยู่ ซุ่มดูเราอยู่ก็ได้พี่ๆนะ รอจังหวะเราหันหลังเราเผลอเงี้ย มันอาจจะตะปบใส่เราได้นะพี่ๆ <coughs> นะครับ ก็ต้องระวังให้ดีเลยเข้าป่านะ ต้องสังเกตนะ กลิ่น แล้วก็ร่องรอยในการเดินป่านะว่าร่องรอยเป็นยังไงบ้าง ระหว่างที่เราเดินเนี่ยนะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า มีการย่ำตรงไหนหรือเปล่านะพี่ๆนะ ตอนนี้ทุกคนดู ท่ามกลางป่าไผ่ที่ผมอยู่ตอนนี้คือมันโจ่งแจ้ง แล้วก็อาจจะเป็นที่เด่นๆให้มันได้เห็นง่ายๆนะพี่ๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นน้ำนะครับ โอเค ผมถึงกับต้องเปิดกล้องแล้วก็พูดให้ทุกคนได้ยินเลยว่าได้รู้เลยว่าตอนนี้ผมอยู่ในดงของสัตว์ป่าหรือว่าสัตว์ใหญ่ที่เป็นเจ้าถิ่นที่นี่นะครับ <coughs> ซึ่งต้องบอกว่าพวกมันอาจจะยังหิวอยู่ช่วงเนี้ยออกหาล่าเหยื่อเนี่ยยังหิวโหยอยู่นะร่องรอยอะไรไม่รู้ทุกคนเต็มไปหมดเลยนะนะอารมณ์ศิลปะกันจริงๆนะมาทำสัญลักษณ์ไว้นะเพื่อให้รู้ว่า <laughs> เป็นฝีมือของพวกเขานะไม่รู้เป็นเล็บหมีหรือเปล่าทุกคนดูไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะทีนี้จะถึงห้างแล้วค่อยถ่ายผมแค่เปิดกล้องมาให้ทุกคนได้รู้ว่าผมได้กลิ่นสัตว์ที่แรงมากๆตีจมูกผมมาทุกคนไป โอเคทุกคน ตอนนี้ผมถึงห้างแล้วครับผม นี่ ห้างสองชั้นที่พวกเราได้สร้างกันไว้นะ ก็ ถึงแล้ว โอ้ อากาศค่อนข้างที่ดี ดีมากๆนะ ดีมากๆเลยด้วยนะครับผม โอเค ไป ขึ้นห้างกัน เหนื่อยพอสมควร โห นกร้องลั่นป่าเลยทุกคน นะ นกร้องลั่นป่าเลยนะ โอเคไป ขึ้นห้างกันดีกว่า ไม่เสียเวลาพี่พี่ เอฟ ซี ผมทิ้งไม้กวาดไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะมากวาดทุกครั้งที่ขึ้นมานะ โอ้ ใบไม้เพียบ นะ จะขอไม่จุดไฟ ตรงนี้จะงดจุดไฟไประยะหนึ่งเลย เนื่องจากว่า เพราะว่าโลกร้อน แล้วก็ควันไฟเนี่ย มัน ก่อให้เกิดมลพิษได้นะครับพี่ๆ ช่วยโลกดีกว่า ช่วยโลก นะ ดีกว่าทำลายโลกพี่ๆ <coughs> ฝ้าแข็งแรงมาก โครงสร้างแข็งแรงนะครับ เราจะเน้นโครงสร้างให้อยู่นานๆนะพี่ นะ ทำยังไงก็ได้ให้อยู่ได้นานที่สุดนะที่พักแต่ที่ที่เราทำไว้ นะครับ ไปไปกวาดที่พักกัน ขออนุญาตตั้งกล้องสักครู่นะพี่พี่ เอฟ ซี ใบไม้เยอะมาก นะ แต่ก็ยังร่มอยู่นะ ถือว่าใบไม้ยังหนา สามารถนอนพักที่นี่ได้เลยนะครับ ทุกคนได้ยินเสียงนกไหม เรียบร้อยทุกคน นี่ผมว่าลงไปกวาดชั้นล่างด้วยชั้นล่างใบไม้เยอะมากพี่ เอฟ ซี นะครับ ไป เดี๋ยวเราลงไปกวาดชั้นล่างกันดีกว่านะครับเพื่อจะได้สะอาดไปให้หมดเลยนะ ถือว่าเรามาทำความสะอาดกันด้วยพี่ เอฟ ซี ประมาณนี้เลยทุกคนนะครับ ปกติเรามาเนี่ยเราขึ้นไปแต่ข้างบนกันนะ ไม่ค่อยมีใครอยู่ข้างล่างกันนะนอกจากจะมากันหลายคนแล้วก็ แบ่งกันมานั่งข้างล่างด้วย เรียบร้อย นี่จะเป็นชั้นล่างที่ผมนอนอยู่ นี่เป็นชั้นบนนะครับพี่ๆดู นี่ โอ้ วิวดีนะเนี่ยดูดิ <coughs> วิวดีเวอร์อันนี้ นั่งได้พอดีนะ นี่หัวไม่ชนนะครับนี่นั่งแบบนี้เลย พอดี อากาศโคตรดีพี่ เอฟ ซี เย็นมากต้องใช้คำว่าโคตรดีเพราะว่ามันสดชื่นใบไม้ข้างบน ที่พักผมเนี่ยมันร่มรื่นโดยที่ไม่ต้องขึงไฟชีต ถ้าไม่ใช่หน้าฝนหรือว่าแบบว่าช่วงที่แบบมีไอน้ำเนี่ยไม่ต้องขึงไฟชีตพี่ เอฟ ซี เย็นมากนะครับ เย็นสบายเลยอะ สดชื่นมาก ทุกคนได้ยินเหมือนมีคนเรียกกันไหม เสียงใครวะ เสียงของพี่
นะ
เฮ้ย
ลูกมาลูก หาของป่า รู้ไหม
เฮ้ย ทุกคน ผมเจอเหมือนเป็น ผู้ชายสองคนนะเดินมาจากข้างล่างเนี่ยพี่พี่ วู้ มาจากไหนครับเนี่ย เหมือนแบบ
หาของป่า
เฮ้ยใส่ชุดลูกเสือพี่พี่ซี น้องคนนั้นใส่ชุดลูกเสือแล้วก็มี
เอ็งเป็นใครล่ะ
พ่อนำหน้ามาหรือเปล่า เฮ้ยมาได้ไงวะป่างนี้
เอ็งเป็นใคร
ผมเป็นเจ้าของห้างที่นี่ครับผมมัน นอนห้างครับมานั่งห้าง
เออ
แล้วลุงมาจากไหนครับเนี่ยเอาลูกมาด้วยเหรอ
ลูกข้าเอง
ลุงมาจากไหนหมู่บ้านไหนอะ
มาจากในป่านี่แหละ โอ้โห
บ้านลุงไหนครับลุง ลุงเป็นคนไทยหรือว่ากะเหรี่ยงครับ
ก็พูดไทยที่ไง
พูดกะเหรี่ยงได้ไหม
พอฟังได้
อ๋อลุงก็มีความลุงก็ถือว่าลุงพูดกะเหรี่ยงได้ใช่ไหม
เออ
แล้วลุงจูงลูกลุงไปไหนเนี่ยชูลูกเสือด้วยไม่ให้น้องไปเรียนเหรอครับ
พามาหาระเบียงอาหารแถวนี้ พวกข้า ไม่มีอะไรกิน
มาหาเสบียงอาหาร โอ้ มา
เอ็งมีแบ่งให้ข้าไหมล่ะ
ผมไม่มีอะไรให้กินเลยครับลุงผมมีแค่น้ำเปล่าครับลุง
ลงมาช่วยหาได้นะ
ไม่ไม่เป็นไรครับลุงผมผมไม่ว่างครับ
พวกข้าเองก็ อยากจน ไม่มีที่นอนที่นอนดีๆหรอก
อ๋อผมก็จนเหมือนกันครับลุง
เอ็งพอจะช่วยพวกข้า หาสักมือสองมือไหม
อ๋อไม่มีแล้วครับลุงไม่มีผมไม่ผมทุกคนไว้ใจไม่ได้นะ เราห้ามไว้ใจเด็ดขาด
ข้าเองก็เดินมาไกลแล้วยังไม่เจออะไรที่กินได้เลย
อ่า เดี๋ยวก่อนแล้วแล้วแล้วลุงมีภรรยาไหม
ภรรยาข้าละ
<coughs> ครับลุง
ตายไปแล้ว
ตายไปแล้วเหรอ
เอาไหมลูก
ไม่ ไม่เป็นไรครับลุงผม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 เสียใจด้วยนะครับลุง
ขอขึ้นไปนั่งพักหน่อยได้ไหม
อ่า ลุงครับผมผมไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้นะ ผมไม่ขอให้ขึ้นมาเพราะว่าผมไม่ได้รู้จักลุงโดยตรง ลุง ไปหาของกินก่อนดีกว่านะครับไปหาอาหารดีกว่า ผมไม่ให้ขึ้นมาครับลุง
ไม่สงสารข้ากับลูกเลยล่ะหนู
เริ่มมีอาการแปลกๆแล้วพี่จะขอขึ้นห้าง
ลูกข้าก็ยัง ทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง เอ็งไม่สงสารพวกข้าเลยเหรอ
เอ่อผม ผมยังไม่สะดวกให้ขึ้นลุงอย่า ผมไม่ได้ใจร้ายนะแต่ว่า ผมเจอเรื่อง แปลกๆมาเยอะอะผมขอขอขอยังไม่ให้ขึ้นดีกว่านะครับลุงนะครับ
เอ็งไม่สงสารเลยเหรอหนุ่ม ช่วยหน่อยได้ไหมล่ะ ให้ลูกข้าขึ้นไปคนเดียวก็ได้
ไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่ได้ครับลุงไม่ได้
ลูกข้าป่วยอยู่
ลุงลุงลุงป่วยลุงพามาในป่ามันใช่เหรอครับลุง
ข้าไม่มีที่ไปนะไอ้หนุ่ม
อ้าวแล้วลุงมาจากไหนลุงก็กลับทางนั้นนี่ครับลุงลุงไม่มีที่ไปยังไงล่ะ
เอ็งไล่พวกข้าเหมือนหมูมันมาเลยเหรอ
ผมไม่ได้ไล่แต่ว่าลุงไปหาอาหารเถอะผมไม่มีอะไรให้ลุงกินหรอก
ลูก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 
เฮ้ย ลุงทำอะไรลุง
อย่าอย่า
ลุง
ลูกใจเย็น
ลุงทำอะไรน้องอ่ะ
ไป
เฮ้ย ลุง ลุงลุงลุงไปเลย พาน้องไปไหนก็ไป
ว่าเจ้า
ผมเผ้าก็ยาว แล้วน้องมีอาการแปลกๆอ่ะบ้าคลั่งหรือเปล่าเนี่ย น้องมีอาการติดเกมหรือเปล่าลุง
พวกข้าไปไปกันต่อ
น้องเล่นเกมเยอะไปหรือเปล่าเนี่ยดูแปลกๆ
เอ็งจำที่เอ็งไล่พวกข้าไว้แล้วกันนะไอ้หนุ่ม
ครับลุง ทุกคน อยู่ๆจะมาขอขึ้นห้างแล้วก็พูดจาแบบว่าข่มขู่ผมพี่ๆมันไม่สมควรเลย
เอ็งไม่มีความเมตตา
ผม
ระวังโดนให้ดีละ
ผมไม่ได้ว่าไม่เมตตาลุงแต่ว่าผมยังไม่ไว้ใจนะลุง โอเคทุกคน ให้เขาไปหากินไปหาที่อยู่ของเขาเถอะไม่ต้องไป ให้เขามาวุ่นวายกับเราดีกว่าไม่เสี่ยงนะครับ ไปทุกคนส่งประตูไปแล้ว
รู้ไหม
ลูกจากเหมือนโกนหัวบวชมาหรือเปล่าแล้วไม่ให้ลูกไปเรียนพี่ๆไม่ให้ลูกเข้าป่าอย่างนี้ยังไง นะ มันก็ไม่ถูกต้องนะครับ นะ โอเคทุกคนไปละ ผมไม่ไม่ให้ขึ้นเด็ดขาดอะไรก็แล้วแต่ห้ามไว้ใจ อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนเดี๋ยวเราจะจนใจเองคำนี้เป็นจริงทุกคนนะอย่าไว้ใจทางอย่าไว้ใจใครเด็ดขาดนะพี่ๆนะดูอย่างนี้ไม่น่าไว้ใจนะ ผมเผาก็ยาวพี่ไม่ให้ลูกไปเรียนด้วยแล้วให้ลูกมาเดินป่า แล้วรองเท้าก็ไม่มีนะพี่ๆแล้วบอกว่าเมียตายไปแล้วนะครับ ก็ เนี่ยผมยิ่งไม่ไว้ใจเลยทุกคนนะมันไม่สมควรเอาน้องเข้ามาในป่าแบบนี้พี่ๆครับโอเคเราขอนั่งห้างก่อนแล้วก็ปิดคลิปไปกับทางงานจะอัปเดตดูอีกทีถ้าเกิดอะไรขึ้นทุกคนนะ